ติกะคือหมวด 3 พระรัตนตรัยคือแก้วอันประเสริฐมี3อย่าง 1. พระพุทธ 2. พระธรรม 3. พระสงฆ์ ท่านผู้สอนให้ประชาชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระธรรมวินัย ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา ชื่อว่าพระพุทธเจ้า 2. พระธรรมวินัยที่เป็นคำสอนของท่าน ชื่อว่าพระธรรม 3. หมู่ชนที่ฟังคำสอนของท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตาม พระธรรมวินัย ชื่อว่าพระสงฆ์ เหตุที่เรียกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่ารัตนะนั้นท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาว่า เป็นวัตถุที่ควรยำเกรงมีค่ามากหาค่ามิได้ และเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด คุณของรัตนะมี3อย่าง 1. พระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย 2. พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว 3. พระสงฆ์ ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนให้ผู้อื่นกระทำตามด้วย พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคด้วยพระองค์เองก่อนแล้วจึงสอนให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย ในเบื้องต้น ทรงสอนพระปัญจวัคคีย์และพระยสะกับสหายให้รู้ตาม และทรงสอนต่อมาอีก45 ปี จนถึงวันปรินิพพาน พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้นคือห้ามไม่ให้ทำความชั่วทั้งปวง ให้ทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นต้น เป็นการสอนให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพื่อประพฤติตามแล้ว พระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้สอนภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกาให้ทำตามด้วย ในเบื้องต้น ภิกษุ60รูปแยกย้ายกันออกไปสอนประชาชน และต่อมาพระสงฆ์อื่นก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์จึงนับว่าเป็นผู้ที่มีคุณแก่โลกจนหาที่เปรียบมิได้ อาการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมี3อย่าง 1. ทรงสั่งสอนเพื่อให้ผู้ฟัง รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น 2. ทรงสั่งสอนมีเหตุที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ 3. ทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์ คือผู้ปฏิบัติตามย่อมได้รับประโยชน์โดยสมควรแก่ความปฏิบัติ 1. ทรงสั่งสอนให้ผู้ฟังรู้ยิ่ง เห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น คือพระองค์ทรงพิจารณาถึงอุปนิสัยของผู้ฟังแล้ว แสดงให้เหมาะสมกับเพศ ภาวะ สติปัญญา บารมีของผู้นั้นเพื่อที่จะได้รู้ตามพระองค์ไปด้วย 2. ทรงสั่งสอนมีเหตุ ที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ คือพระองค์ทรงสั่งสอนให้ผู้ฟังสามารถใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นจริงได้ด้วยตนเอง โดยตรองตามถึงความเป็นจริงว่า ทำเหตุอย่างนี้ ย่อมได้อานิสงส์อย่างนี้ 3. ทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์ คือผู้ปฏิบัติตามย่อมได้รับประโยชน์โดยสมควรแก่ความปฏิบัติ คือ ทรงสั่งสอนเพื่อให้ผู้ฟังเกิดศรัทธาในคำสอน แล้วนำเอาคำสอนไปปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตามแล้ว ย่อมได้รับผลจากการปฏิบัติตาม โดยไม่จำกัดกาลเวลา โอวาทของพระพุทธเจ้ามี3อย่าง 1. เว้นจากทุจริต คือประพฤติชั่วด้วยกาย วาจา ใจ 2. ประกอบสุจริต คือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ 3. ทำใจของตนให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมองใจ มีโลภโกรธหลงเป็นต้น โอวาทปาติโมกข์3ข้อคือ 1. สัพพพาปัสสะอกรณัง ไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2. กุศลสูปสัมปทา ประกอบความดี 3. สจิตตปริโยทปนัง ทำจิตของตนให้ผ่องใส มีเนื้อความอย่างเดียวกับโอวาททั้ง3ข้อนี้ เพราะ คำว่าบาป อกุศล ทุจริตมีความหมายเหมือนกัน และคำว่าบุญ กุศล สุจริต ก็มีความหมายเหมือนกัน ใช้แทนกันได้ เพราะฉะนั้น โอวาททั้งปวง จึงสรุปลงเป็น3ข้อ 1. ไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือเว้นจากการประพฤติชั่วด้วยกาย วาจา ใจ 2. ประกอบความดี คือ ประพฤติชอบ ด้วยกาย วาจา ใจ 3. ทำใจของตนให้ผ่องใส คือทำตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ มีโลภ โกรธ หลง เป็นต้น โอวาททั้งสามนี้ เป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระสาวก 1,250 องค์ ที่วัดเวรุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ เมื่อวันเพ็ญ มาฆมาส ภายหลังตรัสรู้แล้ว 9 เดือน เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ สุจริต ทุจริต คือความประพฤติชั่วมี3อย่าง 1. กายทุจริต ประพฤติชั่วด้วยกาย 2. วจีทุจริต ประพฤติชั่วด้วยวาจา 3. มโนทุจริต ประพฤติชั่วด้วยใจ กายทุจริต คือความประพฤติชั่วด้วยกาย 3 อย่าง มีฆ่าสัตว์1ลักทรัพย์1ประพฤติผิดในกาม1วจีทุจริต คือความประพฤติชั่วด้วยวาจา 4 อย่าง มีพูดเท็จ1พูดส่อเสียด1พูดคำหยาบ1พูดเพ้อเจ้อ1มโนทุจริต คือความประพฤติชั่วด้วยใจ 3 อย่างมี โลภอยากได้ของเขา1พยาบาทปองร้ายเขา1เห็นผิดจากคลองธรรม1ทุจริต3อย่างนี้เป็นกิจไม่ควรทำ ไม่ควรประพฤติ สุจริตความประพฤติชอบมี3อย่าง 1. กายสุจริต ประพฤติชอบด้วยกาย 2. วจีสุจริต ประพฤติชอบด้วยวาจา 3. มโนสุจริต ประพฤติชอบด้วยใจ กายสุจริตคือความประพฤติชอบด้วยกาย3อย่าง มีเว้นจากการฆ่าสัตว์1เว้นจากการลักทรัพย์1เว้นจากการประพฤติผิดในกาม1วจีสุจริตคือความประพฤติชอบด้วยวาจา4อย่าง มีเว้นจากการพูดเท็จ1เว้นจากการพูดส่อเสียด1เว้นจากการพูดคำหยาบ1เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ1มโน สุจริตคือความประพฤติชอบด้วยใจ3อย่าง มีไม่โลภอยากได้ของเขา1ไม่พยาบาทปองร้ายเขา1เห็นชอบตามคลองธรรม1สุจริต3อย่างนี้เป็นกิจควรทำควรประพฤติ อกุศลมูลหมายถึงรากเหง้าของอกุศล มี3อย่าง 1. โลภะอยากได้ของเขา 2. โทสะคิดประทุษร้ายเขา 3. โมหะหลงไม่รู้จริง ความอยากได้สิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตนชื่อว่าโลภะ เมื่อมีโลภะความไม่ดีอย่างอื่นเช่นความมักได้ ความมักมาก ความตระหนี่ และการปล้นทรัพย์เป็นต้นก็เกิดขึ้น ความคิดร้ายต่อผู้อื่นคือโทสะ เมื่อมีโทสะแล้ว ความดีอย่างอื่นความไม่ดีอย่างอื่นเช่นความจองร้างจองผลาญความจองเวรการทำร้ายและการฆ่าเป็นต้นก็เกิดขึ้น ความหลงไม่รู้จริงว่าอะไรผิดอะไรถูกชื่อว่าโมหะ เมื่อมีโมหะแล้ว ความไม่ดีอย่างอื่นเช่น ความลบหลู่คุณท่าน ความ ตีเสมอ ความถือดี และความเห็นผิดเป็นชอบเป็นต้นก็เกิดขึ้น อกุศลมูลทั้งสามเหล่านี้ อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่แล้วอกุศลอย่างอื่นที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เจริญมากขึ้นเหตุนั้นควรละเสีย กุศลมูลหมายถึงรากเหง้าของกุศล มีสามอย่าง 1. อโลภะ ไม่อยากได้ของเขา 2. อโทสะ ไม่คิดประทุษร้ายเขา 3. อโมหะ ไม่หลงงมงาย ความไม่อยากได้สิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตน ชื่อว่าอโลภะ เมื่อมีอโลภะแล้ว ความดีอย่างอื่น คือความไม่อยากได้ของคนอื่น ความยินดีด้วยสมบัติของตน ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ และความสุจริตเป็นต้น ก็เกิดขึ้น ความไม่คิดร้ายเขา ชื่อว่าอโทสะ เมื่อมีอโทสะแล้ว ความดีอย่างอื่น คือความเมตตากรุณา ความไม่จองล้างจองผลาญ การพูดอ่อนโยน การประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นต้น ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น ความไม่หลงคือความรู้ความตามความเป็นจริงว่าอะไรผิดอะไรถูกเป็นต้น ชื่อว่าอโมหะ เมื่อมีอโมหะ ความดีอย่างอื่น คือความพลอยยินดี ความว่าง่ายสอนง่าย และความเห็นชอบ ตามทำนองคลองธรรมเป็นต้นก็เกิดขึ้น อกุศลมูล กุศลมูลทั้งสามนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่แล้ว ความดีอย่างอื่นดังกล่าวนั้น ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญมากขึ้น เหตุนั้น ควรให้เกิดมีในสันดาน สัปปุริสบัญญัติ คือข้อที่สัตบุรุษตั้งไว้มีสามอย่าง 1. ทาน สละสิ่งของของตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น 2. ปัพพัชชาถือบวช เป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนกันและกัน 3. มาตาปิตุอุปฐาน ปฏิบัติมารดาบิดาของตนให้เป็นสุข การให้ปันสิ่งของที่ควรให้ชื่อว่าทาน ทานของสัตบุรุษ ชื่อสัปปุริสทานมี5อย่าง คือ ให้ด้วยความศรัทธาหนึ่ง ให้ด้วยความเคารพต่อผู้รับ และสิ่งของที่ตนให้หนึ่ง ให้ตามเวลาที่ควรให้หนึ่ง ให้ด้วยใจอนุเคราะห์หนึ่ง ให้โดยไม่กระทบกระเทือน ตนและผู้อื่นหนึ่ง การเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นชื่อว่าปัปปชา ในบาลีแสดงความหมายแห่งปัปปชาไว้3ประการคือ อหิงสา ความไม่เบียดเบียนหนึ่ง สัญญมะ ความสำรวม 1 ธรรมะ ความฝึกตน 1 การปรนนิบัติมารดาบิดาด้วย ประพฤติอ่อนน้อม ด้วยการรับใช้ ด้วยการเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาท และด้วยการบำรุงตามหน้าที่ของบุตร5ประการคือ เลี้ยงท่านตอบ1 ทำกิจของท่าน1 ดำรงวงศกุล1 ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับมรดก1 เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน1 อย่างนี้ ชื่อว่ามาตาปิตุอุปฐาน ธรรม3อย่างนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บัณฑิตบัญญัติ อปันนกะปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่บุคคลทำแล้วไม่มีความผิดพลาด คือปฏิบัติไม่ผิดมี3อย่าง 1. อินทรีย์สังวร สำรวมอินทรีย์6คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ 2. โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควร ไม่มากไม่น้อย 3. ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียรเพื่อชำระใจให้หมดจด ไม่เห็นแก่นอนมากนัก 1. อินทรีย์สังวร หมายถึงสำรวมระวังในอินทรีย์6มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้สูดดม เป็นต้น อันเป็นเหตุให้จิตไม่สงบ ฟุ้งซ่าน ให้มีสติรู้เท่าทัน อยู่เสมอในอารมณ์ต่างๆ 2. โภชเนมัตตัญญุตา หมายถึงรู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควร แต่พอดีให้เพียงพอต่อร่างกาย ไม่มากจนเกินไป ทำให้อึดอัด ไม่น้อยเกินไปจนทำให้หิวโหย รับประทานเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปได้เท่านั้น 3. ชาคริยานุโยคหมายถึงการประกอบความเพียรเพื่อชำระใจให้หมดจด เป็นความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆก็มีสติสัมปชัญญะไม่ให้ความท้อแท้ง่วงนอน ความเกียจคร้านเป็นต้นเข้ามาครอบงำจิตได้ บุญกิริยาวัตถุคือสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งความบำเพ็ญบุญมี3อย่าง 1. ทานมัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน 2. ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3. ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญกิริยาวัตถุนี้โดยย่อมี3อย่าง โดยพิสดารมี10อย่าง ซึ่งจะปรากฏในหมวด10ข้างหน้า การบริจาคสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปันมี10อย่าง คือ ข้าว น้ำ ผ้า ภาณะ มาลัย ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และประทีป การถวายจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณรเพื่อบูชาคุณก็ดี ให้แก่ผู้กระทำอุปการะก่อน มีมารดาบิดาเป็นต้น ตอบแทนคุณก็ดี ให้แก่คนตกทุกข์ได้ยาก เพื่ออนุเคราะห์ก็ดี ชื่อทานมัย การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย คือเว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำตามที่พระองค์อนุญาต เช่นรักษาศีล5 ศีล8 หรืออุโบสถศีลของคฤหัสถ์ และรักษาศีล10ของสามเณร รักษาศีล227ของพระภิกษุ ชื่อศีลมัย การอบรมจิตยังกุศลให้เกิดขึ้นในสันดานก็ดี การเจริญสมถะทำให้ใจสงบจากนิวรณ์ก็ดี การเจริญวิปัสสนาใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงก็ดี ชื่อภาวนา สามัญลักษณะคือภาวะที่เกิดขึ้นเป็นไปแก่สังขารทั้งปวง เรียกอีกอย่างว่าไตรลักษณ์ หมายถึงลักษณะประจำของสังขารมี3อย่าง 1. อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง 2. ทุกขตา ความเป็นทุกข์ 3. อนัตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน คำว่าสังขารทั้งปวงในที่นี้หมายถึงสังขารที่ถูกปรุงแต่งให้เกิดขึ้นมีลักษณะที่เสมอเหมือนกันอยู่3อย่าง ได้แก่ 1. อนิจจตา หมายความว่าความที่สังขารทั้งปวงไม่คงอยู่ ไม่อยู่คง ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่น เมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงวันดับไปในที่สุด นับว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง 2. ทุกขตา หมายถึง สังขารทั้งปวงทนได้ยาก ไม่สามารถดำรงทนอยู่อย่างเดิมได้ มีความเป็นทุกข์ ถูกบีบคั้นจากการเกิด การแก่ การเจ็บ ตลอดเวลา ตนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ 3. อนัตตา หมายถึงความเป็นของไม่ใช่ตน เป็นสภาพว่างเปล่า หาสภาวะที่แท้จริงไม่ได้ หาเจ้าของไม่ได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใด ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา